ผมจะมาสุ่ม skin Roblox ต่อนะ แต่มาไม่เยอะหรอกเพราะว่าผมสุ่มไปบ้างแล้วกดรับของวันนี้ก่อน มา ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะเนี่ย มีแค่1,300เอง ก็สุ่มไปบ้างแล้วเห็นปะก็113โทเค็น ก็มาสุ่มต่อเลย สุ่มไปบ้างแล้วประมาณ700กว่าเพชรได้ ก็เหลืออยู่เพชรอยู่แค่นี้แหละ เรื่องพอผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เท่าไหร่ละ โอ้โหเหลือเยอะนะ พวกชุดท่าเต้นไม่ออกนะ215 พอเพชร ต้องใส่แบบยูโรชิ้นอ่ะ โอเค แรกเลย ตอนนี้ผมได้นะ กดสวมใส่ไปแล้วผม ถ้าเต้นเดี๋ยวดูก่อน ก็ยังเหลือโทเค็นนะครับผมก็เหลืออยู่78โทเค็น ถ้าสุ่มอีกหน่อยก็จะได้ไอ้ท่าเนี่ยไงแต่ว่าเหมือนว่าท่าหน้ามันก็จะสวยนะผมว่า อะไรนะแบบปลดล็อก มันจะปลดล็อกใช่ไหม มันสามารถปลดล็อกได้แต่ตอนนี้คือว่าเพชรผมมันเพชรผมมันไม่พอป่ะ มันปลดล็อกที่300แต่ตอนนี้เพชรผมมันมี290คือผมรับพวกนี้ได้ เนี่ยเห็นปะ คือผมสามารถรับต่อได้ผมสมัครไอ้นี่ไว้ ก็
I'm the leader of the pack.
ไปก็กลมๆก็เติมไปสัก400นะ
I'm the leader of the pack.
มันน่าจะพอผมว่า
I'm the leader of the pack.
ผมได้มาละ เห็นปะ
I'm the leader of the pack.
แต่ว่าถ้าเตะบอลผมก็พอมีอยู่ แต่ไม่ใช่ของนั้นนะ <coughs> เตะบอลนี่ แล้วนึงเดี๋ยวหาท่าออกก่อนตอนนี้ ก็ท่าเตะบอล ประมาณนี้
I'm the leader of the pack.
โอเค
I'm the leader of the pack.
พบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ